ขอฉันแจมด้วยได้ไหม
ตอนนี้ลูกเปิดไอ้นี้อยู่ลูกเปิดทีวีอยู่นะ
ฉีดความเปรี้ยวเข้าไปอีกหน่อย
นี่ฮะบาดเจ็บมาก อุตส่าห์กว่าจะเก็บได้ 200,000 เพื่อจะถอนนะถอนออกพอถอนออกแล้วก็เหลือยอดที่
เป็นไงมะ มีอะไรกำลังเกิดขึ้นแน่นอน
เป็นขั้นต่ำของการถอนได้เนาะ203,000ประมาณ 203,000 204,000 ที่มี
อร่อยมากเลย เริ่มเมื่อยลิ้นแล้วสิ มาดูกันว่าแฮนนาได้อะไร
แล้วตอนนี้โดนปล้นครับทุกคนหายเกลี้ยงกริบเลยเอากดกันมา
เหมือนเป็นหยดน้ำผลไม้ ดูน่าอร่อยนะว่าไหม
คือ เกมอะไรนะ คือผมเปิดโล่7 วันไว้ทีนี้เผลอไปกดอะไรเกี่ยวกับ
แต่ก่อนอื่นฉันต้องฉีดเข้าไปก่อน มันดูเหมือนน้ำผลไม้เปรี้ยวๆเลย
พันธมิตรอ่ะมันจะเด้งมาบ่อยใช่ไหมพันธมิตรเผลอไปกดแล้วเด้งโล่ไอโล่นั้นหลุดไปเลย 7วันใช่ไหมไม่รู้มันหลุดหรืออาจจะหลุดเพราะเหตุผลอื่นนะวันก่อน
เข้าไปเลย น่าอร่อย มันจะเข้ากันได้ดีกับขนม ตาล มาลองกินสักชิ้นก่อน
อะไรวะเกมอะไรเนี่ย <laughs> คือเหมือนใครเล่นก็ต้องซื้อโล่นะโล่ไม่ใช่ถูกๆนะในตลาดไม่มีขายตอนนี้
ตอนแรกมันเปรี้ยวมาก แล้วก็มีรสหวานของน้ำตาล
อยู่ในแพ็กเกจตอนนี้มีแพ็กเกจอยู่ในแพ็กเกจเดียวก็คือแพ็กเกจ
โอ้ใช่
3,000 กว่าบาทอ่ะดู
อร่อยมากเลย
โหดจริง
มันให้รสชาติหวานอร่อย
สายไม่สู้นะครับสายไม่สู้ก็ต้องใส่โล่ใช่ไหม
แต่หยุดที่ชิ้นเดียวทำไมล่ะ เราจะกินทั้งจานเลยแหละเธอ
อ่ะโทษทีกดผิดอีกแล้วนี่ต้องมาดูตรงนี้กดที่จดหมายนะครับแล้วก็
ทั้งสองคนเริ่มกินแล้ว
สงครามนะนี่
โอ้ ทั้งหวานทั้งเปรี้ยว
ไอ้เจ้านี้เจ้าแรกล่าสุดใช่ไหม เนี่ยคือ
ฉันไม่อยากให้มันหมดเลย
ถอดแร่หมดแล้วนะ
มันจั๊กจี้ที่ลิ้นดีแฮะ
คงจะ ของขั้นต่ำต่อวันใช่ไหม ที่ถอดที่ปล้นได้ <laughs> นี่คนแรกที่ถอนที่ปล้นไปได้นะก็นี่
โอ้นั่นมันเยอะมากเลยนะนั่นน่ะ
ไอ้เจ้านี้ นี่17,000ไอ้เจ้านี้
เธอจะกินหมดนั่นเลยเหรอ
43,000โอ้ ไอ้เจ้านี้
และมันก็หมดแล้วล่ะทุกคน
43,000 นี่แสนนะสองจะสองสามคนนะ
แหม รีบเหรอ
สามรายนี่เจ้าเดิมมา27,000ไอ้เจ้านี่ 10,000
อยู่ๆก็อยากกินอะไรหวานเจี๊ยบไหม เราไม่ว่าหรอก
หน้าเดิมๆชื่อเดิมๆนะนี่ 26,000 รวยอ่ะ
ขนมสีฟ้าอันไหนที่คุณอยากกินก่อน
มาปล้นผมรวยเลย
แชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆที่ชอบของหวาน
ยินดีด้วยเพื่อน <laughs> ประมาณ150,000
และเช่นเคย อย่าลืมกดติดตามช่อง
เออ
YouTube 123 Go Challenge สำหรับคลิปเจ๋งๆแบบคลิปนี้
อร่อย เกมกว่าจะขุดกันได้เหนื่อยมากนะ มาเจออันนี้ เล่นเกมอื่นดีกว่า ใครที่ไม่คิดจะเติมใครเพราะโล่มันจำนวนจำกัดนะต้องหากิวหาอะไรกิวดีๆนะ กิวไม่ดีก็ โดนอีก ต้องตั้งใจเล่นจริงๆนะเกมนี้นะ ผมอาจจะ ไม่ตั้งใจเล่นก็เลยโดนปล้นนะครับ โอเคบ๊ายบายลาก่อนตั้งยานขายขุดตั้งยานขุดขายเรียบร้อยแล้วไปก่อนนะบ๊ายบายทุกคน